สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำขนมโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนนะคะ ในการทำบุญต่างๆนะคะ งานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เป็นสิ่งดีๆในการใช้นะคะ ถือว่าเป็นขนมมงคลอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือรวมมิตรค่ะนะคะ ขนมรวมมิตรในวันนี้นะเพื่อนนะ เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะนะคะรวมมิตรที่เราทำในวันนี้นะเพื่อนนะ จะมีข้าวโพดค่ะนะคะ จะใส่ข้าวโพด ใส่ขนุนนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อน แล้วก็แป้งนะคะ แป้งที่เป็นลอดช่องกับของแคงนะคะ จะเป็นสีเขียวใบเตย สีม่วงจากอัญชันนะคะ แล้วก็สีชมพูจากดอกกระเจี๊ยบค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนวดแป้งนะคะ มาดูวิธีการนวดแป้งว่าเราจะเริ่มของการนวดแป้งอย่างไรนะคะ อันดับแรกเราจะไปต้มนะคะ ดอกกระเจี๊ยบกับดอกอัญชันก่อน แล้วก็ตำใบเตยนะเพื่อนนะ ดูกันทีละอย่างค่ะ เพื่อนคะเราเตรียมนะคะ สีที่จะใส่ในขนมของเราแล้วนะคะ สีนี้นะคะ สีน้ำเงินนี้เป็นสีจากอัญชันนะคะ สีแดงคือจากกระเจี๊ยบ และสีเขียวเนี่ยจากใบเตยนะคะ ทีนี้สีอัญชันเนี่ยเพื่อน ถ้าเราเอานำไปใส่แบบนี้เขาจะดำนะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะใช้มะนาวเนี่ยใส่ค่ะ ดูนะคะ ใช้น้ำมะนาวใส่ บีบลงไปนะคะ เขาจะเป็นสีม่วงนะคะ ออกแดงๆ แล้วเวลาเราไปนวดเนี่ยจะสวยมากค่ะนะคะ เมื่อกี้เขาดำ ตอนนี้เขาแดงแล้วนะคะ ทีนี้วิธีการนวด เราจะนวดเป็นสีขาวพร้อมกันก่อนนะคะ เรานวดสีขาวพร้อมกันก่อน แล้วเราจะแบ่งแป้งนะคะ มาใส่สีต่างๆ เรานวดเป็นสีขาวเราได้เป็นสี่สีนะเพื่อนนะคะ จะแบ่งเป็นสี่สี สีขาวนะคะ สีขาว สีแดง สีแดงจากกระเจี๊ยบก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีม่วงจากอัญชัน แล้วก็สีเขียวนะคะ เพื่อนดูนะคะ วิธีการน้ำร้อนที่ต้องน้ำร้อนเดือดจัดนะคะ เราใส่ไปนิดนึงก่อน ถ้าแป้งสุกน้ำร้อนนี้ใช้ได้ ถ้าแป้งไม่สุกใช้ไม่ได้นะคะ ต้องแป้งสุกนะเพื่อน เห็นแป้งไหมคะ ใสๆแบบนี้ใช้ได้ค่ะนะคะ แบบนี้ใช้ได้เลย แล้วน้ำร้อนเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะใช้เพิ่มอีกไหม เอาไปตั้งให้เดือดไว้ก่อนนะคะ พอได้มาแบบนี้นะคะ มันยังร้อนเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ใช้ทัพพีคนเอาค่ะ นะคะ คนไปเรื่อยๆ แป้งเขาต้องฟูแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ ถึงจะถือว่าใช้ได้ ถ้าเพื่อนใช้น้ำไม่ร้อนแล้วมาใส่เนี่ย แป้งเขาจะตกมัน เขาเรียกแป้งตกมันนะคะ แป้งจะไม่เหนียวอะ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ใส่ถุงมือนะคะ จะนวดด้วยมือให้เพื่อนเห็นนะคะ เพราะว่าการใส่ถุงมือเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยอาจจะมองไม่ชัด นะคะ จะด้วยมือเปล่าให้เพื่อนเห็น ก็ไปเอาน้ำร้อนที่เราตั้งนะคะไว้ เพื่อจะเห็นว่าน้ำร้อนที่เรามาใส่พอใส่แป้งปุ๊บเนี่ยแป้งต้องสุกใสถึงจะใช้ได้นะคะ น้ำนั้นน่ะ นะคะ เราคนไปเรื่อยๆ พออุ่นในระดับที่มือจับได้ก็ใช้มือจับเลยนะคะ เพราะการนวดแป้งอย่างไรก็ต้องใช้มืออยู่แล้วนะคะ ทัพพีคนตอนที่มันร้อนๆเนี่ย ยังพอได้อยู่ ตอนนี้มือจับได้แล้วนะคะเพื่อน อุ่นพอแล้วค่ะ พอแล้วได้แป้งแบบนี้มานะเพื่อน เราก็จะเอาสีมาใส่นะคะ เอามาทยอยใส่ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะนวดเป็นสีอะไรก็แบ่งแป้งนะคะ อันนี้เราจะนวดสีเขียวก่อน ขนมไทยเนี่ยเพื่อนนะ เป็นสีแต่พยายามอย่าให้สีเข้ม เพราะสีเข้มแล้วก็ ไม่น่าทานนะคะ อันนี้เป็นสีอ่อนๆนะคะเพื่อน ไม่เข้มนะคะ เดี๋ยวจะนวดครบทุกสีแล้วค่อยปั้นทีเดียวนะคะ เราจะใช้วิธีการใส่ถุงพลาสติกไว้นะคะ อันนี้พอลวกเสร็จแล้วก็จะสีจะเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะคะพักแป้งไว้ในถุงนะคะ เพื่อถ้าโดนอากาศแล้วก็จะแห้ง ต่อไปเราก็จะรีบนวดสีม่วงค่ะเพื่อน จากดอกอัญชันนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าสีออก ไม่ม่วงเข้มนะคะ สีที่มาเติมในขนมเพื่อนค่อยๆเติมนะคะ ถ้าเติมเยอะเละไป ก็แก้ปัญหาด้วยแป้งมาใส่ เพิ่มได้นะคะ นวดให้ได้ก่อน เพราะบางครั้งเราดูว่าเหมือนกับจะ เหลว แต่ก็ไม่เหลวนะ เพราะว่านวดไปนวดไปเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำหมดนะ สีจากแป้งเนี่ยจะเป็นสีสีนะคะ สีม่วง สีเขียว สีชมพู และสีขาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สีสีที่เรานวดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นนะคะ เพื่อนค่ะ นะคะ สีสีที่นวดได้เนี่ย นะคะ มีขาว มีเขียว ม่วง แล้วก็ชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะ ในที่นี้นะคะ ตัวลอดช่องเราจะใช้วิธีการตัด ของแคงเราจะใช้วิธีการปั้นนะคะ และใส่พิมพ์ของแคงค่ะ เราแป้งนวลใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาปั้นตัวของแคงนะคะ เอา ลงแบบนี้เพื่อนนะคะ แล้วก็ไล่ นะคะ จะได้ตัวแบบนี้นะคะ เพื่อนใช้กด จริงๆแล้วกดทีเดียวนะคะ กดแล้วก็พลิกแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้ตัวของแข็งเลยค่ะ เราหยิบแป้งมานะคะ ถ้าเราอยากได้ตัวใหญ่ก็หยิบเยอะ อยากได้ตัวเล็กๆเราก็หยิบน้อยๆนะคะ แบบนี้จะใช้ไม่ได้เนี่ยเพื่อน มันจะเละนะคะ ฉะนั้นแล้วพอเป็นแบบนี้เราก็ต้องใส่แป้งนวล นะคะพอใส่แป้งนวลเขาก็จะง่ายขึ้น นะพอหลังจากใส่แป้งนวลปุ๊บ กดเป็นรอยก็ม้วนได้เลย นะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จนะคะแล้วมาดู วิธีการนะคะเพื่อนที่เราจะทำเป็นเส้นๆนะคะเป็นตัวละช่องเส้นๆเนี่ยนะคะเราใช้แบบนี้เลยนะคะ ทำให้เป็นแบนนะคะเราใช้แก้วเนี่ยค่ะเพื่อนกิ้งเลยค่ะ นะคะเราไม่มีไม้นะคะที่ สำหรับ คลี่แป้งเราก็ใช้แก้วนะคะของในบ้านเรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้นเนี่ยค่ะ นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อน แล้วเราก็ตัดค่ะ นะคะ เพื่อนจะใช้วิธีการเอามาซ้อนกันแบบนี้ก็ได้นะคะ นะคะซ้อนแบบนี้แล้วก็ตัดเส้นตามที่เราชอบเลยนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะมันจะคีบแบบนี้ค่ะ นะคะ เพื่อนจะได้เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็คลุกแป้งไว้ นะคะพักแบบนี้ไว้จนเสร็จนะคะ ทุกสีทำเหมือนกันหมดนะคะเพื่อน เราจะทำจนเสร็จนะเพื่อนนะทุกสี
นั่นนะข้าวโพดที่เราจะนำไปใส่กับรวมมิตรนะคะ เราจะใช้วิธีการแกะก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้ม ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มแป้งนะคะเพื่อน แป้งที่เราปั้นได้นะคะ สีชมพูนะคะ สีม่วง สีเขียว และนี้เราตัดรวมกันนะคะ พร้อมข้าวโพดนะเพื่อน เราจะมาต้มกัน เดี๋ยวเราจะต้มน้ำก่อนนะเพื่อน ก่อนที่จะแป้งมาต้มนะคะ ต้องต้มน้ำให้เดือดจัด ถึงจะแป้งลงได้ เพื่อนคะ แป้งเนี่ยนะคะ มีแป้งนวลใช่ไหมคะ น้ำ นะคะ เขาก็จะ ข้น ก่อนที่เราจะไป ต้มสีอื่นนะคะ เราก็นำแป้งเนี่ย นะคะนำตัวของแข็งที่เราปั้นไว้เนี่ย เอามาร่อนนะคะ ร่อนเพื่อให้แป้งนวลเนี่ย ออกนะคะ เราจะเฉพาะตัวของแข็งไปต้ม นะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอา คองแคงที่เราร่อนไว้เนี่ยนะคะ ลงเลยค่ะ พอสุกก็จะขึ้นแบบนี้นะเพื่อน แต่เราต้อง ต้มต่อให้ตัวเขาใสก่อนนะคะ ถึงจะตักขึ้น การน็อกในน้ำเย็นเนี่ย เพื่อไม่ให้เขาเละต่อเพื่อนดูนะคะ เพื่อนคะพอเราต้มคองแคงเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาต้มข้าวโพดต่อเลยนะคะ ข้าวโพดเนี้ยเพื่อนจะต้มเป็นฝักหรือว่าแกะต้มแบบนี้ก็ได้ค่ะ เหมือน เราจะมาทำน้ำเชื่อมนะคะเพื่อน นะคะ หรือเชื่อมน้ำเชื่อมต้มให้เดือดนะคะ เพื่อนคะเรามาดูนะคะว่า ขนมเนี่ย นะคะเราจะหั่นเป็นชิ้นฝอยๆ บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะขนมในกลิ่นเขาค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ กะทิที่เราใช้นะคะเป็นกะทิกล่องนะคะ เราจะต้องเอากะทิเนี่ยไปต้มก่อนนะ ต้มให้เขาอุ่นนะคะ แล้วค่อยมาผสม นะคะเพราะว่าเราไม่ทราบว่าจะทานตอนไหน นะคะ เพราะโดยปกติธรรมชาติแล้วถ้าทำ ทานสดเนี่ย นะคะกะทิเขาก็จะไม่อุ่น แต่นี้ปัจจุบันเนี่ยมันบูดง่ายนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องอุ่นกะทิ นะคะ เพื่อนคะเรามาดูนะคะว่า ตัว คองแคงนะคะที่เราจะทำเป็นนมมิตรเอากะทิใส่แล้วคนนะคะเพื่อน นะคะกะทินี้อุ่นแล้วนะคะ อุ่นแล้วไม่ร้อนแล้วนะคะเรากะทิใส่ก่อนเลยนะคะความร้อนจะเหลือเล็กน้อย ข้นมากเลยค่ะเพื่อน นะคะ หอมมากด้วย เขาไม่ติดกันนะเพื่อนพอเราใส่กะทิแล้วก็ จะอยู่คนละส่วนเลยนะคะ พอเพื่อนคนได้แตกตัวแบบนี้แล้วนะคะ เอาทุกอย่างใส่ค่ะ ขนุนนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ได้เลย ข้าวโพดค่ะเพื่อน มะพร้าวอ่อนค่ะ น้ำแห้งไปเราก็เอากะทิมาเพิ่มเพื่อน นะคะเอากะทิมาเพิ่มให้เขาสมดุลกัน ขาว น่าทานมากเลยค่ะ รวมมิตรของเรานะเพื่อนนะพร้อมทานแล้วค่ะ นะคะ น้ำเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทาน รวมมิตรด้วยกันค่ะ นะคะ สีสันสวยงามมากเพื่อน รวมมิตรนี้เราไม่ใส่ปรุงกลิ่นอย่างอื่นเลยนะคะ เราจะหอมด้วยน้ำมะพร้าว นะคะ มะพร้าวที่เราใส่คือมะพร้าวน้ำหอม นะคะแล้วก็หอมด้วยขนุนนะคะ ด้วยธรรมชาติจริงๆค่ะเราไม่ใส่น้ำนมแมว หรือน้ำลอยดอกมะลิเลยนะคะ เพราะเราต้องการให้หอมกับธรรมชาติจริงๆนะคะ แต่ถ้าคนโบราณนะคะ ที่ไม่ชอบกลิ่นพวกนี้เขาก็อาจจะใช้น้ำนมแมวใส่นะคะแต่นี้เราไม่ใส่นะเพื่อนนะ นะคะ ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ใส่น้ำแข็ง ความหวานนะเพื่อนตามชอบนะคะความหวานตามชอบ นะคะ เพื่อนคะเป็นไงคะ รวมมิตร ของเรา นะคะ จากสีธรรมชาติทุกอย่างเลยค่ะ นะคะ สีเหลืองจากขนุนข้าวโพด สีขาวนะคะก็จาก มะพร้าวอ่อนนะคะ สีขาวจากมะพร้าวอ่อน สีชมพูก็จากกระเจี๊ยบนะคะ สีเขียวนี่ก็จากใบเตยนะคะ สีม่วงนะคะ สวยๆนี่ก็คือจากดอกอัญชันค่ะนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับคลิปขนมโบราณของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ